กับเฮาแหละ หามกับเฮาแหละ สบายดีพี่น้อง มื้อนั้นว่าเดือนนี้ว่าเดือนนั้น เดือนนั้นว่าเดือนนี้พี่น้อง สรุปสิได้ออกบ่ <laughs> ลูกชายแม่ยายเงิงมาฝากของกินของอิหยังให้เพิ่นพี่น้อง รถตู้ไผเพิ่นมาบังทาง อ้าโธ่ ไม้ขูดว่าซั่นเลย
ไม่ใช่ก่อน
นี่น่ะ
โอ้ย หัวมันจะตกลงใจ
ยังซะ
ไม้
แล้วเขาเอิ้นว่าไม้ รถพ่อใหญ่ แล้วก็มาฝากของให้ลูกเราคือกัน
โอ้โห หลายเนาะ
ถอยให้ข่อยแหน่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เอ้ย ถอยให้ลูกแหน่
คันจะมาให้วิทย์เลยก็บอก
มาแล้วเราก็บ่คิดว่าสิมีรถบ่ได้มา
แน่ บาดนี้จัง
อันนี้ ถอย เราถอยอะไร
แล้วโลด มันถอยก็ได้
อันนี้นะ พ่อใหญ่ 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 อ้า ควัน
ควันคือดำเด้อ
ควันคือดำเลย ควันคือดำแท้ พี่น้อง ควันรถเฮาคือดำแท้ มันเป็นหยัง ใครมีความรู้เกี่ยวกับควันรถ ป้าถังควันใส่ตำรวจ จุดพากันแล่นปบ <laughs> แม่ตำรวจแล่นปบควันรถ คือเป็นอันนี้จ้ะ
บ่ได้ดำ ว่านะ
เฮาก็เห็นหลายคันอยู่นะ ควันดำ
เป็นหยังดอก น้ำมันอันนั้นเฮาก็เปลี่ยนก่อน
เรื่องมันเป็นอะไร เครื่องรวม เครื่องใหม่
ยังบ่หลายปานใด ไป ถือเป็นน้ำมันปลอม
น้ำมันยังปลอม
น้ำมันเครื่อง
เห็นรถควันดำก็อุกใจไปอีกแล้ว <laughs> มันปกติของรถอยู่บ่เนี่ย แต่ก็ใช้งานมันคุ้มค่าเติบแล้วพี่น้อง อยู่ไสก็เห็น ควันคือดำ แต่ว่าก็อยากอายเขาเจ้าเด้อเฮ้ย ถังควันที่เขาเจ้าจุดปื้นๆ ใจ ใจ ใจรถไหล เต็มเลย นี่เรา ของฝากเนาะพี่น้อง บ่ได้มีแต่เฮา เต็มรถ เพิ่มมื้ออื่นนะเหลือรถได้นี่ ยังเห็นหลายคันอยู่ มันสิมีแต่รถเฮา เฮ้ย เขาเจ้าจังมาผากของ
มา
เขาได้บ่
เขาไปยังได้จอดนะ หันก็บ่ได้เนาะ
เอาไปนะแม่ เอานะแม่ เฮาเอาไปจอดอยู่ไว้ฝั่งไปปะ มันทางหมู่ เดือนนี้ก็สิเบิด แต่ก็ยังบ่มีวี่แววพี่น้อง รับ เอาสิไปจอดทางใดล่ะ
สิไป
ไปจอดทางใดคือบ่อวยหัวจอดเจือดมาซะก่อน
โอ้ ทำใหม่แล้วนี่
เออ แล้วก็ทางโค้งหาบ่อนจอดซะก่อน
โอ้ ไหวเลย
เอาออกทางเบิ่งเดือนหน้าว่าซั่น เอาพูดว่าคันถืกหลอกก็ถืกหลอกเบิด เบิดร้อย เบิดร้อยคนพู้นล่ะเนาะ บ่มีแต่แม่ใหญ่เงิงเด้พี่น้องเอ้ย มื้อนั้นน่ะมื้อนี้ มื้อนี้มื้อนั้น สรุปก็บ่ฮู้มื้อใดกันแท้ มาโค้งรถอวยรถก่อน เฮ้ย เฮ้ย มันไกลคนละ ลองถังมึงด้วย ถังดู บ่มีดำเลยแหละ
ขี่มันอยากดับ
มันเป็นหยังล่ะ บัดถังคักๆ บ่มีเด้พี่น้อง ควันบ่ได้ดำ หรือว่ามันเปิดโตมาแล้วมันเป็นจังซี่บ่ ถ้าถังแฮงครั้งแรกน่ะ ควันที่มันอุดไว้มันดำออกมาบ่
มันอยากดับอยู่ มันดู
อ่ะ ลองอีกดูค่ะ จะถังแฮงแล้วบ่ หมาเขาจะสอมาโกบเจ้า บ่ปะ มาถังอยู่หน้าเฮือนเขาเจ้า เขาเจ้าสิว่ามาเฮ็ดใส่เขาเจ้า
โอ้ย มันจะมาเฮ็ดไปซังเนาะ เอาลองรถจะเป็นบ้าบ่
บ่ อันนี้เป็นโตหน้าเฮือนเนาะ จะได้บ่สิว่าไผมาถังควันอยู่นั่น
งานต้องให้ลูกน้องตำรวจ
โอ้ย <laughs> ลูกน้อง
เว้าหยอกเว้าเล่น
ลูกน้องตำรวจว่าซั่น
<laughs>
โอ้ย ยอม ลูกน้องดีมาก ลูกน้องมาฝากของให้คนโทษ
เว้าเล่นซื่อๆ พี่น้อง บ่ได้เว้าอีหลีดอก จะมาหัว
ใหญ่ก็เส้นมาม่านี่แล้ว <laughs> กินคู่มื้อ มื้อแลงต้มมาม่าซดน้ำ
แม่สิปิ้งปลานิลกิน
เออ
ได้คำ โอ้ เฮิงไงพ่อใหญ่เอ้ย ค่ำแล้วนะ
รอสัมภาษณ์พ่อใหญ่พามพี่น้อง สรุปลูกชายลาวเป็นแนวใด กลับมาแล้วพี่น้อง เป็นแนวใดพ่อใหญ่ ข่าวคราวลูกชายสิได้ออก
เดือนหน้า จากเดือนนี้ออกมาแหละ
ว่าเดือนสิออกมาอีกแหละ
มันจะสิออกบ่ได้ ฟังเบิ่งเนี่ย
ฟังเบิ่งคือกันอีก
ต้มคนเป็นร้อยอะ
พ่อใหญ่พามว่าคันมันสิต้มก็มันต้ม ต้มคนเป็นร้อย คุ้งได้เขาเรียกนะ บ่คุ้งก็เรื่องมากแล้ว คุ้งแล้ว เดือนนี้ว่าเดือนหน้า เดือนหน้าจะสิว่าเดือนหื้อกับจัก รอฟังมันกันเนาะ พอดีถึงเดือน 6 เลยเนาะ เดือน 6 ต่อเดือนสิมานี่
เออ มันเป็นเดือน 7
หึ จะว่ายังมันเป็นเดือน 7 เดือนใดก็รอไป รอไปฟังไป
ต้องเลยมันก็ต้องเป็นล้าน มันเป็นร้อย ไอ้หยองกันอยู่เขาบอก โอ้ย ข้างนอกนั่นแหละ ข้างในเอ้ย บอก แต่ข้างนอกให้ผมเวลาเจ็ดอยู่
อาจสิบ่ต้มดอก แต่ว่ายังบ่ทันถึงเวลาเนาะ มันถึงเวลาเจ้านายเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นปล่อย เพิ่นมีกำหนดกำเนาของเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดตามขั้นตอนตามกฎระเบียบเนาะ เฮาก็ประชาชนคนธรรมดาก็เฮ็ดผิดเข้าไปก็รอเวลาถึงปลดปล่อย
ว่าไปด่า
นอนพี่น้อง ลูกหลานก็นอน นอนง่ายแล้วคุณ อะหยัง
ลงมาโลด
ข้อยสิลงอยู่ ข้อยยังถ่ายคลิปอยู่ เฮ็ดแนวใด สิปะเพิ่นนอนในรถได้บาดนี้ พี่น้องเอ้ย สาวสุยสิได้ลาคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปในเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่าน ขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่เบิ่งที่ชม ขอบบุญขอบคุณที่ให้กำลังใจ ขอบบุญขอบคุณที่เบิ่งมาโดยตลอด สำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง